สำหรับกิจกรรมของโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือ Spirit of the 4x4 Driving School ในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมิตรภาพแล้วก็ความทรงจำดีๆ ที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรุ่นนี้ได้รับกลับไป ยังไงติดตามชมได้ครับในช่วงจับชีพจร
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ Formula 4 Wheels ทุกต้นเดือน เมื่อวันที่ 25 และ 26 มิถุนายน 2559 ที่ผ่านมา โรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน4ล้อ หรือ Spirit of the 4x4 Driving School จัดอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน4ล้อ หลักสูตร Basic Part Time รุ่น 125 ณ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยมีผู้ที่ชื่นชอบการขับรถในแบบสมบุกสมบันเข้าร่วมอบรมรวม 17 คน วันแรก เริ่มที่อีเดนการ์เด้นรีสอร์ทเพื่อเรียนภาคทฤษฎี โดยมีครูฝึกให้ความรู้และสอนเทคนิคการขับรถขับเคลื่อน4ล้ออย่างถูกต้อง เช่น ระบบขับเคลื่อน เทคนิคการขับ และความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งให้สอบถามข้อสงสัยได้อย่างตัวต่อตัว ใช้เวลาพอสมควร ทบทวนซ้ำก่อนที่จะเดินทางไปขับในสนามฝึกปฏิบัติจริง ช่วงบ่าย ผู้ฝึกทั้งหมดก็เดินทางมาถึงสนามฝึกปฏิบัติจริง Forest Camp โดยภายในสนามมีสถานีจำลองกว่า 10 สถานี เช่น สถานีเนินสลับ เนินชัน สะพานซุง ที่เพิ่มความหวาดเสียวกับผู้เข้าร่วมอบรม เพื่อให้เอาความรู้จากที่ได้อบรมตอนเช้านำมาใช้ พร้อมได้รับความรู้สึกไปแบบเต็มๆ กับการได้ทดลองขับที่สนามฝึกแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศช่วงค่ำมีการบรรยายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อสร้างจิตสำนึกให้รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เข้าไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั้งในป่าและที่มีความทุรกันดาร รวมถึงเกมสนุกๆ เพื่อผ่อนคลายหลังจากได้ฝึกและขับจริงมาทั้งวันค่ะ รุ่งเช้าของการฝึกอบรมวันสุดท้าย จะเป็นกิจกรรมการขับรถเข้าไปยังพื้นที่จริง โดยมีเป้าหมายที่วัดบางกะมาที่ตั้งอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 7 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางนี้จะมีเนินดินสูงชัน ที่ลัดเลาะไปตามป่าเขา เพื่อให้ผู้เข้าฝึกจะได้ใช้ความรู้และทักษะในการขับขี่ของผู้ฝึกที่ได้รับการอบรมมาอย่างเต็มที่ค่ะ โดยจะมีครูฝึกคอยให้คำแนะนำการขับขี่ การใช้เกียร์ หรือการวางตำแหน่งล้อไปโดยตลอด และเมื่อทั้งหมดเดินทางถึงจุดหมายวัดบางกะมา ก็ได้ทำกิจกรรมที่ได้เตรียมมา คือการถวายของใช้ที่จำเป็นแด่พระสงฆ์ เมื่อเสร็จพิธี จึงเดินทางกลับมาที่อีเดนการ์เด้นรีสอร์ทเพื่อรับเกียรติบัตร พร้อมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตลอด 2 วัน 1 คืน ที่ได้มาร่วมอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน4ล้อในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพรศิริวัลนะคะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานประชาสัมพันธ์และ CSR ของบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็มาร่วมคลาสอบรมของ Spirit 4x4 นะคะ ซึ่งก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะใช้ 4 Wheel นะคะ ซึ่งคราวนี้ของนิสสันก็นำนาวาร่ากระบะพันแก่ง 190 แรงม้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมๆกับน้อง PR อีก 4 คนค่ะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะคะในช่วงบ่ายของวันแรกนะคะ ซึ่ง จะเห็นว่าทั้งครูฝึกแล้วก็พี่ป้อมสุการดาของเรา ซึ่งเรียกว่าเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้เนี่ยนะคะ ก็เต็มที่มากๆนะคะ พยายามที่จะส่งเสริมให้ทั้งทีมงานและก็ผู้เข้ามาร่วมงานเนี่ยเขาได้ มีโอกาสในการที่จะใช้ ทักษะที่ได้เรียนมาเนี่ยกับรถที่แต่ละคนได้นำมาเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะ ก็เรียกว่าเพิ่มพูนทักษะในการขับให้ได้เข้าใจรถมากขึ้น แล้วก็มีความกล้าที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆรถ แล้วก็ใช้ สมรรถนะของรถในอย่างเต็มที่ก็เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ผมก็ณัฐกิจ คชาพรกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเปานะครับวันนี้ก็ขับ Ford Everest รุ่น 3.2 นะครับ ก็ตอนนี้ทำงานเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของธนาคาร SCB นะครับ ให้กับลูกค้า First กับ Private คือจริงๆเป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง 4 Wheel Drive อยู่แล้ว เคยอ่านมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็พอดีว่ามีงาน Motor Expo เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก็เลยได้เข้าไปสอบถามอะไรอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็มีได้ลงเรียนคอร์สนี้ไว้ แต่ก็เลื่อนมาหลายครั้งมากครับ เพราะว่าเนื่องจากติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายก็มาลงเอยด้วยรอบนี้วันนี้นะครับ จริงๆผมไม่เคยใช้รถ 4 wheel drive มาก่อนเลย ความชอบผมชอบรถ 4 wheel drive แต่ไม่เคยขับมาก่อน ไม่เคยมีรถ 4 wheel drive นี่เป็นคันแรกที่ได้ขับ 4 wheel drive นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ได้มาเรียนรู้วิธีการใช้สมรรถภาพรถให้มันเต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เราก็มั่นใจมีความมั่นใจมากขึ้นที่สามารถที่จะใช้รถ 4 wheel drive คันนี้ในสภาพที่แบบ เราสามารถที่จะไปในที่ที่ทุรกันดารได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในทุกวันนี้ถ้าเราไปในที่ที่เราไม่เคยไป แล้วมันต้องเป็นที่ที่แบบเป็นทุรกันดารหรือเป็นทางที่ต้องขับ 4 wheel drive อย่างเนี้ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีประสบการณ์มีความรู้ใน ที่เราจะพร้อมใช้ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะสามารถดึงมาใช้ได้อย่างเนี้ยนะครับ
ผมชื่อฟาฮานซัมเมอร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเมย์นะครับผมตอนนี้ทำอาชีพเป็นพนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับขับเป็น Mazda BT 50 มาเรียนแล้วได้ประสบการณ์เยอะแยะเลยทำให้รู้จักรถตัวเองว่ารถเรามีสมรรถภาพ แค่ไหนยังไง แล้วก็ทำให้รู้ทักษะในการขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมและทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว รถเราที่มาเดิมๆมาเลยอ่ะมันสามารถใช้งานได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปแต่งอะไรเพิ่มมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้มาลองเรียนรู้วิธีการใช้การขับรถ ที่ Spirit 4x4 นะครับผมเราจะได้รู้จักรถของเราเองว่ารถที่เราซื้อมาน่ะ มีสมรรถภาพมีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างไร แล้วก็การขับมันก็ไม่ได้ยากและน่ากลัวอย่างที่คิดเอาไว้นะครับ
ชื่อจ๋าค่ะ อภิพันธ์บุญนิกรวรวิทย์ เป็นพนักงานบริษัทไทยรับเบอร์ลาเทคคอร์ปอเรชั่นค่ะ วันนี้มาขับ 4 Wheel Drive ด้วยรถ Everest นะคะ ที่มาเรียนครั้งนี้ค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับรถของเราอะนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพในการขับขี่รถให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปจะไปเที่ยวไหนก็คงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้รถประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ ศักยภาพของรถนะคะ ยังมีอีกเยอะที่คุณยังไม่ทราบนะคะ การขับรถ ในชีวิตประจำวันบางโหมดเราอาจจะยังไม่ได้จำเป็นในการใช้อะค่ะ มาเรียนที่นี่แล้วเราจะรู้ว่ารถของคุณดีกว่าที่คุณคิดค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน4ล้ออย่างถูกวิธี ทั้งแบบ Part Time และ Full Time สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ บริษัทสื่อสากลจำกัด โทร 02-641-8444 ต่อ 404 และ 405 และ Facebook /Spirit 4x4 ค่ะ
น่าลองไปเรียนดูสักครั้งนะครับ นอกจากจะได้รับความรู้แล้วยังได้เที่ยวชมธรรมชาติไปในตัวด้วย ยังไงสมัครเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ครูฝึกของเราทุกคนยินดีต้อนรับ และรอให้ความรู้กับคุณผู้ชมอยู่ครับ